ธรรมสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนธรรมศึกษาชั้นตรีนะครับปัญหาถามตอบ วิชาธรรมวิภาคหมวด5นะครับธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษา ปัญหาทั้งหมดมีด้วยกัน20ข้อแต่ละข้อจะมีช้อยให้เลือกกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว ตอบถูก1ข้อก็1คะแนน20ข้อก็20คะแนน สำหรับเวลาในการตอบปัญหาก็20นาทีนะครับนักเรียนพร้อมยังครับถ้าพร้อมมาลงมือตอบปัญหากันได้เลยครับ ปัญหาข้อที่1อนันตริยกรรมคือกรรมเช่นไรกกรรมที่มีโทษเบา ขกรรมที่มีโทษหนัก คกรรมที่ไม่มีโทษงกรรมที่ทำได้ยากกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่กรรมที่มีโทษหนักนะครับ ปัญหาข้อที่2โทษที่ผู้ทำอนันตริยกรรมจะได้รับคือข้อใดกตกนรก ขถูกประหารชีวิต คถูกประณาม งห้ามสวรรค์นิพพานกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ งองูห้ามสวรรค์นิพพานนะครับ ปัญหาข้อที่3ข้อใดไม่จัดเข้าในอนันตริยกรรมกฆ่าพ่อ ขฆ่าแม่ คฆ่าลูก งฆ่าพระอรหันต์กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายฆ่าลูกนะครับ ปัญหาข้อที่4โลหิตุบาท ตรงกับข้อใดกทำร้ายพระอรหันต์จนโลหิตไหล ข ทำร้ายพุทธเจ้าจนโลหิตห่อ ค ทำร้ายพ่อแม่จนเลือดตกยางออก งทำร้ายครูอาจารย์จนเลือดไหลกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ทำร้ายพุทธเจ้าจนโลหิตห้อ ปัญหาข้อที่ 5 ข้อใดเป็นกรรมที่เกี่ยวกับการทำลายสงฆ์ กปิตุฆาต ขมาตุฆาต คอรหัตฆาต อรหันตฆาต ง สังฆเภท กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ งองูสังฆเภทนะครับ ปัญหาข้อที่ 6 มาตุฆาตหมายถึงข้อใด กฆ่าพ่อ ขฆ่าแม่ คฆ่าครูอาจารย์ งฆ่าพระอรหันต์กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ฆ่าแม่นะครับ ปัญหาข้อที่ 7 ปิตุฆาตหมายถึงข้อใด กฆ่าพ่อ ขฆ่าแม่ คฆ่าครูอาจารย์ งฆ่าพระ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กไก่ฆ่าพ่อนะครับ